อ้าว สบายดี Ailao YouTube เนาะ วันนี้เป็นวันที่ สาม กรกฎาคม ปีสองพัน ยี่สิบเอ็ด ตอนนี้อยู่ที่หนองคายเนาะ หนองคายมาแวะ อ่ากินข้าวสวยน้อยหนึ่ง เพราะว่าเข้าห้างเพิ่นก็บ่ขายเครื่องอะไรบัดเดี๋ยวนี้อันบ่ขายอาหารแล้ว เอาห้าง นี่ตอนนี้อยู่ อยู่หนองคาย นี่ หนองคายอะไรนี่นะ หนองคายเลยเด้อ ปตทปตทขัวมิตรภาพไทยลาว หนองคาย นี่พาเลาะๆเบิ่ง น้อยหนึ่ง เนาะ ที่สอัน ปั๊มปตทหนองคายอยู่ด่านนั่นแหละ อยู่ด่านติดใกล้กับด่าน สะพานมิตรภาพลาวไทยเนาะ นี่แหละบรรยากาศ สภาพการ เนาะระบาดโควิด สิบเก้า อยู่หนองคายก็ถือว่า คนกับบ่หลาย เนาะบ่ค่อยมีคนออกมา เนาะขับสายใช้ซอย ปกติรถรางพาหนะก็หลายนักท่องเที่ยวก็หลาย ก็ถือว่า ตอนนี้ก็ยัง ซบเซาอยู่ เนื่องจากว่ามีการระบาดโควิด สิบเก้า นั่นแหละ
แม็กแม็กเอาเลสโตสวัสดีครับ
เนาะ
สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับ
มันมัน
พบกับเสียงประชาสัมพันธ์สินค้าแบรนด์แม็กยีนคุณภาพดีในราคาพิเศษจากร้านแม็กแม็กเอาเลสโตครับ
มันมีสถิติเพิ่มขึ้น เนื่องจากว่า มัน มี ไวรัสโควิด
ไหนวันนี้ใครที่
สิบเก้าสายพันธุ์
ฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า
delta
กันแล้วบ้างครับ
เนาะสายพันธุ์ delta
สำหรับท่านที่ฉีดวัคซีนโควิด
จึงค่อยว่า
สิบเก้า แล้วนะครับเชิญที่ร้านแม็กแม็กเอาเลสโตได้เลยครับวันนี้แม็กยีนร่วมสนับสนุนการฉีดวัคซีนเพื่อตัวคุณและคนที่คุณรักนะครับ
จึงค่อยว่ามัน เป็นสายพันธุ์ที่ว่า ติดต่อไว
มารับแมสแม็กฟรี
เนาะ มันติดต่อไว
หนึ่งชิ้นนะครับสำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วหรือ
เวลาเขาตรวจ
ลงทะเบียนมีคิวฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าแล้วนะครับ
เวลาเขาตรวจเนาะเวลาท่านหมอคนตรวจนี่
ใครที่ลงทะเบียนแล้วได้รับวัคซีนแล้วนะครับเตรียมแสดงหลักฐาน
ยากเครื่องตรวจนี่อยากเพาะยาก
การลงทะเบียนหรือหลักฐานการฉีดวัคซีนโควิด
ต้องใช้เวลา
สิบเก้า นะครับมารับหน้ากาก
เป็นอย่างน้อยก็
แม็กยีนฟรีภายในร้านแม็กแม็กเอาเลสโตได้เลยครับ
อาทิตย์หนึ่ง เนาะอาทิตย์หนึ่งเมื่อตรวจบ่พอ
พร้อมสิทธิ์ซื้อสินค้าแบรนด์แม็กยีนกับโปรโมชั่นพิเศษ
ตรวจบ่พอแล้วก็ ต้องได้ตรวจอีกครั้งที่สองเด้เนาะ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดแม็กยีนแบบใหม่นะครับขอย้ำเลยว่าเป็นเสื้อยืดแบบใหม่แบรนด์แม็กยีนนะครับก็ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับ
ตรวจอีกเป็นครั้งที่สอง จึงค่อยที่ถือว่า ครั้งที่สองแล้วต้องรออีกเจ็ดวันพุ่นละเป็นสิบสี่วันพุ่น
กางเกงยีนแม็กยีนครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเช่นกันครับของคุณผู้หญิง
เนาะ เมื่อสิบสี่วันก็ยังบ่เห็น เนาะนี่แหละจึงว่าเป็นปัญหาหนึ่ง ให้แก่ อัน สาว หนองคายก็คือสาวอุดรเนาะอันนี้ เนาะ นี่อยู่หนองคายเนาะหนองคายเพิ่นก็ เพิ่นก็บ่เคร่งครัด ปานใดเนาะแต่ว่าอยู่ อยู่อุดรนี่เพิ่นเริ่มมาเคร่งครัดขึ้นอีกแล้วเมื่อก่อนนั่นเพิ่นก็บ่ปานใด เนาะ บ่เดี๋ยวเห็นด่านเนาะ ด่าน ด่านก็บ่ค่อยมีรถเพราะว่ามื้อนี้เป็น มื้อวัน เป็นมื้อวันเสาร์ รถขนส่งมันก็บ่มีเพราะว่าเพิ่นเอาไว้มันปิดด่านดอก เพิ่นก็ว่าให้ไปได้ แต่ว่าหากเสียค่าล่วงเวลาเห็นบ่ มันก็เลยจำเป็น คนส่วนหลายเพิ่นก็บ่บ่คันบ่จำเป็นเพิ่นก็บ่ ข้าม เนาะรถเทรลเลอร์ใหญ่ๆเพิ่นก็บ่ข้าม ส่วนรถขนส่งนั่นแบบกระบะแบบ กระบะสี่ล้อหกล้อนี่ เสบียง เครื่องอุปโภคบริโภคประจำวันนี่ ถือว่าจำเป็นมันจะข้าม ข้ามเพิ่นก็ข้ามข้ามแล้ววันเสาร์ที่นี่ข้าม
คุณสมบัติพิเศษเยอะอย่างนี้นะครับไม่หนีไม่ได้แล้วนะครับกับ
เสียลงเวลาก็เสียเนาะ อันนี้เป็น
Max Sneaker กับโปรโมชั่นอย่างนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับ
สถานการณ์อันหนึ่งที่ว่า อยู่
แต่ก็มาต่อกันด้วยเสื้อยืดแม็กยีนแม็กเลดี้นะครับอย่างที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับสินค้าเสื้อยืดรุ่นใหม่จะอยู่ในโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับแต่เสื้อยืดแม็กยีนแม็กเลดี้ในรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ
หนองคายเนาะ บริเวณ ปั๊มน้ำมันปตทเนาะ คือว่า เอาบรรยากาศมาให้พ่อแม่พี่น้องชาวลาว ก็คือพ่อพ่อพี่น้อง
ที่เป็นเนื้อผ้าคอตตอนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนื้อนิ่มๆนะครับ
ชาว ต่างประเทศ
จะอยู่ในโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมสองนะครับ
เนาะที่ว่าอยู่ สปป.
สามตัวครับคุณลูกค้าจ่ายในราคาเจ็ดร้อยแปดสิบห้าบาทและสามตัวคุณลูกค้าจ่ายในราคาแปดร้อยแปดสิบห้าบาทนะครับแล้วแต่รุ่นครับเสื้อยืดของเรามีราคาตั้งแต่
ลาว ก็คือ อยู่ ต่างประเทศ เนาะ พ่อแม่พี่น้องคนลาว ที่ว่าบ่มีโอกาส ได้
ราคาเต็มนะครับมีตั้งแต่หกร้อยเก้าสิบห้า
เดินทางมา
เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าและแปดร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับ
จังหวัดหนองคาย หรือว่าอุดร
ลูกค้าเลือกมาก่อนครับคละมาก่อนสามตัวแล้วมาเช็คราคาที่จุดขายอีกทีนะครับว่าเข้าเงื่อนไขในโปรโมชั่นของราคา
ประเทศไทยเนาะ ข้าพเจ้าก็แม่นได้ นะ เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งก็คือเหมือนกับว่า
แต่โปรโมชั่นในส่วนของเสื้อยืดแม็กยีนแม็กเลดี้นะครับ
บรรดาท่านได้มาเที่ยวมาชม
ยังมีโปรโมชั่นในส่วนของการช้อปปิ้ง
ที่ ประเทศไทย จังหวัดหนองคายหรือว่าจังหวัดอุดร
เสื้อยืดตัวละหกร้อย
ส่วนหลายเขาเจ้าข้าพเจ้าก็ออก อากาศ ติดกล้องในรถเอาเพราะว่าบ่กล้าออกมา เนาะมื้อนี้ ถือว่าบรรยากาศอยู่ปั๊มน้ำมันนี่มันบ่มีคนหลายแด่ก็เลยว่า ออกมา เนาะใส่ผ้าปิดปากแล้วออกมาถ่ายทำ เนาะให้พ่อแม่พี่น้องชาวลาวก็คือพ่อแม่พี่น้อง อยู่สปป.ลาวก็คือพ่อพี่น้องชาวลาวอยู่ต่างประเทศ ได้เห็น ว่าสถานการณ์หรือว่าสภาพการอยู่ ประเทศไทย เนาะ ก็คืออยู่หนองคายอุดรนี่ เนาะเพิ่นดำเนิน เนาะกิจการเพิ่นแนวใดในช่วง Covid19 นี่ตอนนี้ถือว่า บ่มีผู้ใด อยากกักกันตัวแล้วเพราะว่ามันปีปีกว่าแล้ว มันสู้บ่ไหวแล้ว อ่าเนาะเศรษฐกิจตกต่ำหลาย ท้องแห้งหลายแล้ว นะนี่ข้าพเจ้ามานั่งกินข้าวอยู่ห้านนี้นี่ ก็สี่สิบบาทต่อ ราดหน้าต่อจานเนาะก็ถือว่าราคาก็ เป็นกันเอง เนาะก็ถือว่าบ่ บ่แพงจนเกินไปเนาะ เนาะ นี่แหละบรรยากาศ อยู่ ปั๊มน้ำมัน เนาะ อยู่ปั๊มน้ำมัน อ่าปอตอทหนองคายเนาะ อืม อืม เนาะ อืม อ่าแล้วว่า คนมา รถกับโบราณมีทั้งรถ รถขนส่งเขาเจ้าก็เตรียมจอดไว้เตรียมเพื่อว่าเจ้า จะข้ามไปฝั่งนั่นในวันจันทร์ เนาะ อันนี้ก็ เตรียมเพื่อไว้ อันนี้แม่น บรรยากาศ ปั๊มน้ำมันเนาะก็ถือว่า ก็คนก็ถือว่าสิแหละบ่หลายก็เล็กๆน้อยๆ เศรษฐกิจก็กำลังการซื้อการขายก็บ่หลายแหละ ประเทศไทยเศรษฐกิจเอ่อเขาเอิ้นเงินบ่สะพัดถ้าเงินบ่สะพัดนี่ เนาะเศรษฐกิจตกเลยได้หั่นน่ะเนาะเอ้า นี่จึงค่อยว่า ข้าพเจ้าก็ สิมีเท่านี้เนาะ จึงค่อย จึงค่อยว่า อืม อยากพ่อแม่พี่น้อง ได้เห็นสถานการณ์เขาเจ้าก็บ่กล้าที่ว่า มันออกไป ถ่ายอยู่ไกลเนาะคันว่า นั่นก็ถ่ายในรถเนาะแล้วก็ ส่ง อัปโหลดมาให้เบิ่งโลดบ่ได้มีการตัดต่อบ่ได้มีการหยังเพราะว่าเขาเจ้าบ่มีเวลาแล้วก็ บ่มีเหือบ่มีแฮงเฮ็ดแล้วเดี๋ยวนี้ก็ว่า บ่ บ่ว่องไวคือแต่เก่า นะขอใช้พรจง พ่อแม่พี่น้องชาวลาวพ่อพี่น้องชาวโลก จงมีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงเนาะ เนาะปราศจากโรคภัยโรคโควิดนี่แหละให้ให้หายให้ส่วงไปเบิดทุกคนบ่ให้มีบ่ให้ติด แล้วก็ พร้อมกัน ออกแรงแข่งขันเพื่อสร้างสาประเทศชาติเนาะของของลาวเฮา ของลาวให้มัน เจริญรุ่งเรืองให้มัน ทันประเทศอื่นๆเนาะเอา ข้าพเจ้าก็แม่นจะได้ เตรียม ลง คลิปก็เพื่ออยากให้มันได้สิบนาทีเพื่อว่าตาม กฎเกณฑ์ของ YouTube เนาะ เพื่อ แนวใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องผู้ใดเบิ่งก็เป็นช่วย Subscribe ให้แด่กดไลค์กดแชร์ให้แด่เพราะว่าอยากได้อยากได้ อยากได้พันอัน Subscribe เพื่อจะได้ถ่ายทอดสดทันที ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้เห็น ทันทีเนาะนี่แหละจึงว่า เพื่อเผยแพร่ข่าวสารเผยแพร่ เนาะ กิจกรรมต่างๆอยู่ทาง หนองคายและอุดรเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม เนาะแต่ละมื้อแต่ละอาทิตย์ไปเนาะอาทิตย์หนึ่งค่อยได้มาเทื่อหนึ่งเนาะข้าพเจ้าก็อยู่อุดร เนาะขอให้บรรดาท่านโชคดีโชคดีทุกทุกท่าน